ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ มาชมแปลงข้าวของพ่ออะไรนะครับ
พ่อแอด
พ่อแอดนะครับ
แมนครับ
ที่ตำบลสว่าง
แมน
อำเภอโพนทอง
ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ครับผม
เป็นแปลงข้าวนาดำนะครับ เสียดายตรงที่ว่าไม่มีน้ำครับ เดี๋ยวให้พ่อแอดเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงครับ ใส่แล้วมันเป็นยังไงกับนกแก้วพัดสิบสี่นะครับ เป็นยังไงครับพ่อครับเล่าให้เกษตรกรฟังหน่อยครับ
ครับก็ ผมที่ใส่มานี่ครับ คือเป็นใส่ชีวภาพที่แรกนะครับ เป็นปุ๋ยชีวภาพในครั้งแรกนะครับ การใส่ปุ๋ยเคมีเข้าไป มันสีเขียวบ่ดนครับ มันสีเขียวข้าวเดียว
ครับ
นี่ผมทดลองเบิ่งว่ามันยังเขียวได้ดนอยู่ครับ เป็นเดือนสองเดือนแล้วครับยังเขียวอยู่
ครับ แล้ว
ผมคือ
ครับ แล้วพื้นดินเป็นยังไงครับพ่อครับ
ดินก็ดีครับ ขี้กระเดียนก็หลายแต่มันใส่ปุ๋ยเคมีหน้าข้างๆกันนี่ไม่มีครับขี้กระเดียน
ครับ ครับ
นี่เขาก็ใส่ปุ๋ยชีวภาพ เฮ็ดให้ดินดีกับขี้กระเดียนกับ เฮ็ดให้ ดินมันงามเขาต้นเขาก็งามครับ
ครับ ครับ
อืมก็อยากให้พี่น้อง ชาวไร่ชาวนาของเฮาเนี่ยครับ หันมาใส่ชีวภาพหลายกว่าปุ๋ยเคมีเพราะว่าเฮ็ดให้ต้นเขามันแข็งแรง
ครับ ครับ
ไหลห่วงใหญ่นะครับเขียวดน
ครับ ครับ
นะครับ
เป็นตัวนกแก้วพัดสิบสี่นะครับพ่อครับ
ผมก็ ครับ
ครับผมครับ ขอบคุณมากครับผมครับ สวัสดีครับ